สวัสดีครับและคลิปนี้นะครับเป็นการเอารถนะครับ พร้อมกับชุดแต่งนะครับมาทำราคาพิเศษขายนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น XLT นะครับเกียร์ธรรมดาสีน้ำเงินนะครับซึ่งเกียร์ธรรมดาสีน้ำเงินเนี่ยเราเหลืออีกแค่คันเดียวนะครับคันนี้เป็นรถ ค้างสต็อกอยู่นะครับเป็นรถใหม่นะครับแต่ว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งนะครับ รอบคันเลยนะครับชุดแต่งเต็มคันเลยนะครับ ปกติแล้วนะคันนี้เราแต่งมาเพื่อจอดโชว์นะครับที่โชว์รูมแล้วก็เวลาเราจัดกิจกรรมนะครับก็เลย เป็นรถที่จอดโชว์พร้อมชุดแต่งนะครับไม่ได้มีการ ไปใช้งานแต่อย่างใดยังเป็นรถป้ายแดงนะครับแต่วันนี้มาทำราคาพิเศษขายในราคาพิเศษพร้อมชุดแต่งเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับรุ่น XLT เนี่ยผมมีอธิบายเรื่องของสเปคไปบ้างแล้วนะคลิปก่อนหน้านะครับก็อาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะครับก็วันนี้เป็นการมาอธิบายเรื่องชุดแต่งคันนี้นะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 รุ่น XLT นะครับ170 แรงม้านะครับ 405 นิวตันเมตรนะครับรุ่น XLT ต้องบอกว่ามันเป็นรองแค่รุ่น Ranger Sport นะครับแล้วก็แต่ว่ามันสเปคเนี่ยมันจะสูงกว่าในรุ่น XLS นะครับ ไม่ได้มีการผลิตและขายต่อแล้วนะครับในไทยนะสเปคของ XLT เนี่ยลายผลิตนี้จะไม่มีแล้วนะครับจะเหลือก็เป็น Ranger Sport หรือว่า XLS นะครับหากใครสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับมองรุ่นนี้อยู่นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับคันนี้นะครับ ขายพร้อมชุดแต่งนะครับราคาขาย 800,000 กับ 4,000 บาทพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะครับเดี๋ยวชุดแต่งรอบคันเนี่ยได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันนะครับไปดูกันครับ มาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าของรถเลยนะครับกระจังหน้าเดิมเนี่ยก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้นะครับเป็นFORD นะครับสีดำด้านนะครับพร้อมไฟ สีส้มนะครับ3จุดนะครับ แล้วก็จะได้ในชุดนี้ก็จะมีชุดครอบไฟหน้านะครับ แล้วก็ มีโลโก้สีแดงแบบนี้นะครับนี่ ส่วนกันชนหน้ายังเป็นเดิมนะครับอันนี้เปลี่ยนกระจังหน้านะครับแล้วก็ คิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อ6นิ้วแบบ มีหมุดสีดำด้านนะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ มีล้อแม็กให้นะครับเป็น แม็กของ Oasis นะครับยาง Monster นะครับเป็นยาง AT3 นะครับ ขอบ 18 นิ้วนะครับ นี่ มาด้านข้างนะครับนี่ด้านข้างก็ยังเป็นเดิมอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ เติมให้นะครับพวกชุดครอบไม่ใช่ชุดเบ้ามือนะครับเบ้ามือแล้วก็ชุดครอบนะครับจะ ได้ไปทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับฟิล์มเดี๋ยวติดเป็นแบบเซรามิกให้นะครับอย่างดีเลยนะครับด้านบนนะครับ ได้ราวหลังคานะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ ล้อแม็กแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยครับก็จะมีชุดครอบ ไฟท้ายให้นะครับ ตัวชุดครอบฝากระบะนะครับ ท้ายนะครับ FORD สีดำด้านนะครับอักษรอะคริลิกนะครับที่ติดไปกับ ฝากระบะท้ายนะครับแล้วก็ในชุดนี้นะครับ จะได้กันชนท้ายของ Hamer นะครับ นี่ส่วนรุ่นผมจำไม่ได้แต่รุ่นผมขึ้นไว้ให้บนคลิปแล้วกันนะครับ ก็จะมีไฟ LED ด้านท้ายมาให้นะครับนี่มีจุดตรงลากจูงสามารถเชื่อมต่อกับตรงจุดลากจูงได้นะครับ ภายในนะครับภายในผมเอาพลาสติกออกนะครับพอดีมีลูกค้าบางคนอยากเห็นเบาะนะฮะ ในรุ่น XLT เนี่ยเบาะจะเป็นเบาะผ้าแต่ว่าเป็นเบาะผ้าที่ มีร่องระบายอากาศนะครับ ระบายความร้อนนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีดนะครับในรุ่น XLT เนี่ยก็จะมีสเปคที่สูงกว่า XLS นะครับ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นหุ้มหนังนะครับ นี่มีจุดชาร์จไร้สายให้นะครับ อันนี้ก็เป็นงานภายในของ XLT นะครับXLT เนี่ย จะมี แอร์หลังให้นะครับ รุ่นที่มีแอร์ด้านหลังนะครับ4ประตูเนี่ยก็จะเริ่มจากตั้งแต่ XLT ขึ้นไปนะครับรุ่นรองจาก XLT เนี่ยจะไม่ได้มีแอร์ด้านหลังให้นะครับ ฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวผมจะติดเป็นแบบเซรามิกให้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็เวลาออกรถเนี่ยก็จะมี พวก liner เนี่ยก็จะมีให้นะครับ liner ผมมีให้นะครับกล้องบันทึกหน้าผมมีให้นะครับ อันนี้ก็จะได้พร้อม ชุดแต่งไปเลยนะครับชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับ ชุดแต่งที่เป็น กระจังหน้า FORD ชุดครอบไฟหน้าหลังนะครับชุดครอบไฟหน้าหลังชุดครอบ เบ้ามือจับนะครับ แล้วก็ตัวคิ้วล้อนะครับแล้วก็ล้อแม็ก ราวหลังคาด้านบนนะครับแล้วก็ฟิล์มเซรามิกอย่างดีเลยนะครับแล้วก็กล้องบันทึกหน้า นะครับให้ไปเลยนะครับพร้อม ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ ในราคา 804,000 บาทนะครับ หักส่วนลดไปแล้วนะครับแล้วก็พร้อมชุดแต่งด้วยนะครับ ซื้อสดก็ได้นะครับหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับหรือ ว่า คนไหนอยากใช้เงินออกรถ ช่วยดาวซับดาวก็ได้นะครับแต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันไม่สามารถบอก ตรงเป๊ะได้เนื่องจากว่า โปรไฟล์การซื้อของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ก็โทรมาสอบถามมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ สำหรับ ใครที่ชอบเกียร์ธรรมดา และเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้เดี๋ยวขึ้นเบอร์แล้วก็ ไลน์ไว้ให้นะครับ จะได้ พร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาดู รอบๆคันนะครับ กันชนท้ายเป็นของแฮมเมอร์นะ กันชนท้ายก็จะมีราคาสูงหน่อยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักมาสอบถามได้ครับ